เดี๋ยวดูซิว่าเทรนเนอร์วิทย์จะช่วยแก้ได้ไหมเรื่องนี้ เจ็บซ้ำเจ็บซ้อน เจ็บเหลือเกิน เจ็บไม่ไหวแล้วทำยังไงดี สวัสดีค่ะเทรนเนอร์วิทย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยพี่แนนก็
ค่ะ
แหมตลาดก็สภาวะตลาดก็ลงอย่างเดียวเลยนะครับขาเดียวเลยไม่มีขึ้นมาเลยก็วันนี้เราก็จะไป
ใช่
ดูสแกนในตัว Top Impact Index เป็นหุ้นที่กระทบกับ SET นะครับว่ามีการกระทบกับ SET เนี่ยกี่จุดแบบว่า SET บวก
อืม
สมมติ SET บวก5จุดเนี่ยตัวนี้ทำให้ SET บวกกี่จุดเพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้เราก็สามารถดูหุ้นที่มันสามารถ
อืม
แก่งกว่าตลาดสมมุติว่าวันนี้ตลาดมัน estimate มาเนี่ยเปิดลบประมาณ7จุดเนาะเราก็จะรู้แล้วว่าตัวไหนเนี่ยที่ทำให้
ค่ะ
SET ลบและตัวไหนที่ทำให้ SET บวกเราก็สามารถดูได้นะแต่วันนี้ก็จะอยู่ในโหมดของ PC นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอ
อืม
อนุญาตแชร์จอสักครู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ปึ๊บ
จริงๆอันเนี้ยช่วยคุณผู้ชมได้นะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชมจำได้ไหมเวลาเราพูดถึงแบบ SET ลงเนี่ยเดลต้าลงเดลต้าทำหน้าที่เป็น
อืม
the แบกไอเนี้ยมาจากคำนี้แหละว่า Impact ของเดลต้าที่ปรับตัวลดลงมันมีผลต่อ SET แค่ไหนเดี๋ยววันนี้แต่ว่าวันนี้ที่เทรนเนอร์วิทจะทำให้คุณผู้ชมดูเนี่ยไม่ใช่แค่เดลต้าแต่เราจะเห็นตัวอื่นๆด้วย
อืม
ใช่ครับก็ ตัว Top Impact Index เนี่ยอันนี้เห็นหน้าจอใช่ไหมครับพี่จอย
เห็นแล้วค่ะ
ก็วันนี้ SET ก็จะ estimate ลบอยู่ประมาณสัก 6-7 จุดเนาะตรงนี้เราก็สามารถไปเรียกใช้งานได้ตัวในที่ Add Screen ครับแล้วก็ตัว Market Movement แล้วก็เลื่อนหาคำว่าตัว Top Impact Index Analysis แล้วเราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมาเลยสังเกตว่าในตอนเช้าเนี่ยครับ
อืม
จะยังไม่มีอะไรขึ้นมาเลยแต่เราสามารถ ดูได้ว่าเขาจะเปิดบวกจะเปิดลบตัวไหน โดยที่ติ๊กไปตรงนี้ครับนี่
อือหือ
นี่เห็นไหมตัวคำว่า project
โปรเจกต์อ่ะ อืม
ปุ๊บ ตรงคำว่า project เนี่ยก็จะเห็นหุ้นขึ้นมาแล้ว ว่าวันนี้ ตัวไหนบ้าง ทีนี้การ Impact เนี่ยเราสามารถเลือกได้3อย่างครับตัว all ตัว
ค่ะ
gain หรือว่าตัว loss ถ้าเราเลือก all แสดงว่าเราก็จะรู้แล้วว่าตัวไหนเนี่ยเปิดบวกเปิดลบทั้งเปิดบวกทั้งเปิดลบสังเกตเห็นเนาะ
โอ้ยนี่ พี่ปตท.เขาต้องลืมอ่าน LINE Family แน่ๆ
<laughs> แล้วเราใช่เห็นไหมพอเรากดดูเราก็จะรู้แล้วว่า
อ่าฮะ
โอ้โหตอนช่วงนี้เดลต้าก็กดดัน SET อย่างหนักเลยครับวันนี้ก็เปิดลงไปประมาณ 1.5 จุดส่วนปตท.นี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอะไรครับเป็นบวกเพราะฉะนั้นหุ้นที่มันตลาดเปิดลบเนาะแสดงว่าแล้วตัวที่เปิดบวกๆเนี่ยเราเป็นตัวใหญ่ๆสังเกตเห็นก็เราก็เขาเรียกว่ามันก็มีโอกาสที่จะแข็งแกร่งกว่าตลาดได้เราก็อาจเอา
ค่ะ เทรนเนอร์วิทย์คะ อันนี้เราดูได้ตั้งแต่ประมาณกี่โมงของเช้าวันนั้นคะที่จะขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้
Project Open เนี่ยดูได้ตอน 9:30 มันก็จะขึ้นมา
อือหือ
เป็น Project Open ก็คือต้องรอให้เขามีการ project ขึ้นมาก่อนแล้วก็
โอเค
ประมาณ 9:30 ครับก็จะถึงจะเห็นตัวนี้แต่ถ้าจะเอาให้แบบว่าบางทีตอนเช้าๆตอน
โอเค
9:30 9:40 อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
มันตัวเลขมันอาจจะยังไม่ชัวร์ แต่ถ้าสักชัวร์เนี่ยมันก็จะมาสัก 9:50 ประมาณช่วงเนี้ยโอกาสที่จะเปิดแดงเนี่ยค่อนข้างสูงแหละ
ค่ะ นะเพราะคนเข้าแล้วก็แบบวางไว้ถอนคำสั่งซื้อจังหวะนั้นกำลังชุลมุนใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้อง
9:50กำลังดีนะอืม
ใช่ครับ 9:50 บางทีเพราะว่าช่วง 9:55 ถึง 10 โมงเนี่ยเขาจะ random แหละแต่
อ่า
อืม
ว่าเขา
ฮะ
จะมีโอกาส cancel order ไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถดูได้
อันนี้คือเป็นหน้าจอจริงๆใช่ไหมคะมันแดงขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น
ใช
อันนี้ขอ่งจริงเลยครับของจริง
<laughs> ช็อกนะคะเนี่ย
แดงแบบนี้โอ้โหก็เห็นแล้วครับว่า
อืม โอ้โห
ถ้าเรากด refresh มาเนี่ยโหตัวที่ลงหนักๆวันนี้ SET ก็ลบไป8จุดเนี่ยครับเดลต้าก็ลบ2ละ
อืม
2.2 เฉพาะเดลต้าตัวกัฟอีก AOT ลบไปโห 1% กว่าๆเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างที่จะลบเพราะฉะนั้นจริงเราก็อาจจะเลือกไปดูว่าเอ๊ะตัวไหนเนี่ยเปิดบวก แล้วมีทำให้เขาเรียกว่า
อือหือ
ดัน SET ให้มันลบน้อยลงได้หรือเปล่าเราก็สามารถติ๊กไปที่ตัวเกณฑ์ได้ครับดูแต่เปิดบวกอย่างเดียว
ค่ะ อื
ดูแต่เปิดบวกอย่างเดียวสังเกตว่าโอ้โหแทบจะไม่มีเลยเนาะ
ม ค่ะก็อาจจะยังเป็นตัวที่มีผลต่อเรื่องการลดดอกเบี้ยอยู่เนาะเพราะว่าเกี่ยวกับอสังหาอะไรยังเห็นอยู่
ได้
เห็นเข้ามาอยู่
ใช่ครับก็ถ้าเราเห็นดูเนี่ยตัวที่แข็งแกร่งกว่าตลาดเนี่ยเราก็ควรจะเลือกไปเลือกตัวพวกนี้ว่ามันเฮ้ยตลาดถึงจะตลาดโหเนี่ยลบไปเปิดลบไป9แล้วครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าตัวที่แข็งแกร่งก็ยังพอมีอยู่ก็คือพวกที่ได้ผลประโยชน์จากตัวลดอัตราดอกเบี้ยอย่างเช่นพวกติดล้ออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พวกกลุ่มอสังหาอาจจะเป็น
อืม
AP สิริอะไรอย่างงี้พวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งตลาดเราก็สามารถเข้าไปทำการบ้านต่อได้
อันนี้เราคลิกเข้าไปเหมือนในโทรศัพท์ได้ไหมคะว่าคลิกไปดูกราฟของตัวนั้นๆเลยได้ไหมคะ
อะไร จริงๆก็คือสามารถดูกราฟได้แต่ว่าอาจจะต้องเปิดหน้าจอแยกทีเนี้ยผมก็เตรียมมาแล้วว่าเอ๊ะสมมุติเราได้หุ้นมาแล้วสมมติเรารู้แล้วว่าตัวนี้วันนี้ติดล้อค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งตลาดกว่าตลาดเนาะ
อืม
ปึ๊บมาเปิดบวกเราก็สามารถเข้าไปดูได้โดย ใช้หน้าอันนี้โคดพัด โคดพัดก็จะเป็นการดูข้อมูลหุ้น
อืม
ว่าเขามีข้อมูลยังไงโอ้โหเซ็ตลบไป12แล้วแต่ว่าตัวติดล้อเนี่ย เปิดบวก แต่ไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวเนี่ยก็จะกระพริบกระพริบอยู่นี่เราก็สามารถไปดูข้อมูลหุ้นของได้ว่าครับว่าติดล้อเนี่ยมี เป้าราคาว่าแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยเขาให้เป้าราคากันที่เท่าไหร่
ค่ะ
สามารถดูได้ในจากตรงนี้ได้เลยสมมติเออเราทำการบ้านติดล้อแล้วมันน่าสนใจหรือเปล่าเราก็สามารถดูได้ตรงนี้
อืม
อย่างตัวติดล้อเนี่ยtarget price เนี่ยค่าเฉลี่ยของ แต่ละโบรกเกอร์ที่เขาให้อยู่เนี่ยใน IAA Consensus นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ20บาท
อือหือ
สูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณ23บาท ต่ำสุดอยู่
โอ้อันนี้เอาของ IAA มาใส่ให้เลยเหรอคะ
ใช่ครับในหน้า Quote Plus ก็คือสามารถเรียกใช้งานได้เลยก็คือดูได้ในนี้เลยใน ค่าของ IAA Consensus นี่ก็จะบอกเลยครับว่าแต่ละโบรกเกอร์ให้เท่าไหร่ยังไงเนี่ยสามารถดูได้เลย
อื ม
แล้วก็มีอัปเดตวันที่ด้วย
โอเคค่ะอ่ะแล้วถ้าเราจะมุ่งไปดูตัวกราฟอะค่ะว่าเอ๊ะกดกราฟเข้าไปยังไงเอ่ย
แปลว่า โอเคนี่คือเราก็ต้องดูข้อมูลหุ้นก่อนเนาะแล้วเราค่อยไป
อืม
ดูกราฟเพราะฉะนั้นกราฟเนี่ยก็จะมี2อย่างครับก็คือตัวtechnical
อืม
chart กับตัว financial chart
อือหือ
ของ Financial Hero คือเหมือนเมื่อกี้ผมก็ได้ยินพี่ปอว่าต้องดูพื้นฐานด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะดูตัว
อืม
financial chart ก่อนว่าเอ๊ะตัวติดล้อเนี่ยเขาเป็นยังไง ตอนนี้ตลาดเปิดแล้วเปิดแล้วนะตลาดลบประมาณ6จุด ตัวติดล้อเนี่ยเราก็สามารถดูหน้าของตัวfinancial
อ่าฮะ
chart ได้ครับ financial chart ก็คือพวกค่าของงบการเงินต่างๆถ้าเราดูเนี่ยเห็นไหมตัว net income ในของโปรแกรม Financial Hero นะครับมันก็คือตัวกำไรสุทธิ นะก็คือกำไรสุทธิที่ได้คือภาษาอังกฤษเขาจะใช้ตัว net income เนาะในโปรแกรมสังเกตเห็นไหมว่าติดล้อเนี่ยกำไรเขาก็เป็นยังไง เพิ่มขึ้นตลอดเลยเราก็จะเห็นแนวโน้มของ
อือหือ
กำไรของเขาแหละแต่ราคาเขาก็ร่วงหล่นตลอดเลย อะไรอย่างนี้ นะ dividend เขาก็เพิ่มขึ้น เราก็อาจจะมาวิเคราะห์จากตรงนี้ในกราฟที่เป็น financial chart ได้เนาะแล้วเราก็อาจจะไปดู ของตัว technical chart เพิ่มเติม
โอเค
ก็อาจจะดูนี้
อันดีนะมีให้ดูสองแบบเลยคุณจะดู fundamental ก็ได้จะดู
ใช
technical ก็ได้เหมือนกันอ่าฮะ
่
นี่ไงที่เงียบๆอยู่นี่กดตามเลยนะตื่นตาตื่น
ใช่เราก็ต้อง
อืม
ใจมากเลย
ดีอ่ะ
ก็อาจอันนี้ก็คือเนี่ยเลือก net income แล้วก็เลือกพวก dividend yield ถ้าอยากดูปันผลด้วยก็สามารถดูได้ว่าเอ๊ะตัวติดล้อเนี่ยจ่ายปันผลเป็นยังไงอาจสังเกตว่าตัวติดล้อเนี่ย
ค่ะ
หุ้นพวกกลุ่ม leasing อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะจ่ายปันผลไม่ได้เยอะที่ 1% เพราะเขาก็คาดหวังที่หุ้น
อืม
capital gain เป็นหลักเนาะแต่ว่าติดล้อเนี่ยเขาทำกำไรได้ดีนะเห็นไหม
แล้วก็ คือทำเป็นแท่งให้เห็นชัดเลยว่ามันเพิ่มขึ้น
แต่ส่วนทางกับเรา
อืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาเขาก็เริ่มออกข้างแล้วแล้วถ้าเขายังทำกำไรอันนี้เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่ามันปีล่าสุดเท่าไหร่เราก็สามารถลูกศรอันนี้อัปเดตล่าสุดเลยคือปี 2024 ที่เขาประกาศไปแล้ว
อืม
ก็กำไรโตใช่ไหมแล้วเขาก็ค่อนข้างยิ่งเหนือ
นี่มัน divergence ชัดๆนะเนี่ย
แล้วถ้าปี
<laughs>
<laughs> ค่อนข้าง divergence เลย
divergence สุดแล้วค่ะ
ใช่ก็ถามว่าก็ต้องบอกว่ามัน ก็ต้องไปวิเคราะห์ต่อว่าถ้าเขายังทำกำไรได้ต่อเนี่ย
ค่ะ
ราคาก็น่าจะต้องตอบรับที่ดีกว่านี้ไม่ควรจะ divergence อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง เราไปดูในส่วนของตัว technical chart เห็นไหมโอ้โหก็เป็น
อืม
ถ้าวาดรูปนี่ก็เป็นขาลงแบบ ต่อเนื่องนะแต่ตรงนี้เริ่มยกโลไหมพี่จอยพี่แนงนะเริ่ม
อืมอืม
มีการยกโลแล้วก็เหลือ อะไรเนี่ยเหลือทำ new high เพื่อที่จะกลับเป็น
อืมแล้วยกไฮขึ้นมา
ค่ะเทรนเนอร์วิทย์ทำยังไงพี่ถึงจะสามารถเห็นไอ้ตัวที่มันเป็น
ขาขึ้น
high สูงสุดที่เท่าไหร่แล้วก็ low ต่ำสุดที่เท่าไหร่คะเราต้อง add อะไร
ตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้จริงๆเนี่ย เรา เขาเรียกว่ามันมีให้ auto อยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราเลือกช่วงเวลาไหนสมมติถ้าเราเลือกตรงนี้ผมเลือกช่วงนี้ high สูงสุดก็จะเป็นเท่านี้ low สูงสุดในกราฟก็จะเป็นเท่านี้เขาก็จะขึ้นให้เลยอัตโนมัติครับ
อืม
อืม
ก็คือไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเขาก็จะขึ้นให้เลย แต่สมมติว่าถ้าผม crop ช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้ มันก็จะเปลี่ยนแหละ high อยู่นี่ low อยู่นี่สังเกตไหมเขาก็จะเริ่มยก
อ๋อ
low ขึ้นแล้ว ก็พยายามที่จะเหมือนพยายามที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้อง มาดูว่าเขาจะทำตัวฟอร์มตัวเป็นขาขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ปกติเขาจะอยู่ใต้ EMA 200 เลยเนี่ยเขาเริ่ม มาพยายามยืนเหนือให้ได้เงี้ยครับ ก็ต้องดูว่าติดตามว่าเขาจะยืนเหนือได้หรือเปล่า
อืม
อาจจะดูตัว volume by price เพิ่มเติมนิดนึงขอใส่ volume by price เพิ่มเติมเนาะในกราฟ
อ่าฮะ
เห็นไหมก็โอ้โหก็โซนที่เขา
โอ้โห
กองตรงนี้ก็อยู่บริเวณนี้แสดงว่าตรงนี้เขาก็อยู่บริเวณแนวรับที่อยู่โซนนี้ ถ้าเขารับอยู่แล้วปรับตัวขึ้นไปต่อแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้เลยนะตรงนี้
อืม
ถ้าเราคิดว่ามันจะเป็นขาขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นโซนแนวรับที่เขาไม่ควรจะหลุดลงมา
ค่ะ อือหืออ่ะคุณผู้ชมตอนนี้คือตลาดอะเปิดเรียบร้อยแล้วค่ะเทรนเนอร์วิทคะขอกลับไปที่หน้าเดิมที่ดูตัว
ส่วน
Top Gain อีกทีได้ไหมคะ
Top Gate
ว่ามัน
Top Impact
เปลี่ยนไหม
Top Impact ได้ครับก็ดูว่า
Top Impact
Top Impact วันนี้
มันเปลี่ยนไหม อ่า
ตัว ถ้าพอตลาดเปิดแล้วตัวโปรเจกต์นี้มันก็จะหายไปเนาะก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นแบบ
ค่ะ
real time จริงๆ
อ่าค่ะ
โอ้ถ้าเราเลือกตัวเกณฑ์เนี่ยเดลต้าเนี่ยเมื่อเช้ามันเปิดลบแต่ว่านี้ก็กลับมาบวกแล้วก็ทำให้เซ็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะ ทรงๆและติดลบไม่เยอะแต่ถามว่าก็แข็งค่อนข้างที่แข็งแกร่งกว่าชาวบ้านเพราะว่าเมื่อวานลงมาแล้ว
อืม อือหือ
เมื่อวานลงมาแล้ว เราก็เห็นแล้วเดลต้านี่ตัวนี้ก็จะเป็น
อ่า
TLI เนี่ย TLI ที่ โอ้ตอนวันประกาศดอกเบี้ยก็ลงหนักแต่ว่าก็สุดท้ายก็กลับขึ้นมาครับนี่เราลองไปดู TLI นิดนึงว่าเอ๊ะเป็นยังไงครับเนี่ยครับเวลาหุ้นเป็นขาขึ้นเนาะ
อืม
ถึงมี เขาเป็นขาขึ้นมาแล้วเนาะนี่เห็นไหมยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยหมดเลย
ค่ะ
ปึ๊บทำ new high เนาะแต่วันที่เขา
อืม
มาไอไม่ใช่เฟดกนง.ลด
อืม
ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเขาก็ปรับตัวลงแต่ยังเป็นขาขึ้นอยู่
ลดดอกเบี้ย อือหือ
เขาก็ยังมีโอกาสที่จะกลับปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะแสดงว่าถ้าคนซื้อตอนที่เขาปรับตัวลงเนี่ยก็น่าจะได้กำไรแล้วนี่คือหุ้นขาขึ้นก็จะดีอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งกว่า SET ด้วย
โอเค ก็คือสามารถดู Top Impact ได้แบบ Real Time เลย แล้วก็เหมือนเช่นเคย
ใช่
เข้าไปดูกราฟได้เลยผ่านของ Finansia Hero แต่ที่ดีไปกว่านั้นที่วันนี้เริ่มเห็นอีกอันนึงที่เป็นอันใหม่ที่นายเพิ่งเห็นนะก็คือเราสามารถไปดูกราฟที่มันเป็น Fundamental ได้ด้วย สามารถดูกำไรย้อนหลัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้เลย
อืม
อันนี้ทำในมือถือได้ไหมคะตัวที่เป็น
ใช่
Fundamental ตัวนี้หรือว่าต้องเป็น PC
Fundamental ต้องใน PC เท่านั้นครับในมือถือทำไม่ได้ครับ
อ่า โอเค
ในมือถืออาจจะไม่ได้เห็นรายละเอียดเยอะเท่านี้ไง
อืม
ใช่
แต่ถ้าดูใน
อืม
ครับ
PC นี่ชัดหมดเลยนะ แล้วชอบมากเลยกราฟที่เป็นกราฟแท่งเทียนแล้วบวกด้วย
ชัดหมดเลย
อืม
ผลประกอบการเนี่ย
ค่ะ
อืม
อันนี้ชอบมากเลย แล้วมันจะได้เห็นภาพชัดเลยว่าตอนที่ผลประกอบการเขาโตอะค่ะ
ใช่ครับ
อืม
บางทีราคามันก็สะท้อนภาพนั้นชัดเจนทีเดียว
ใช่
แต่ที่แน่ๆเซ็ตบวกแล้วนะคะ ด้วยหน้า Top Impact
Impact
อ่าฮะ
แน่ใช่ครับผม
แรงบวก เดี๋ยวขออนุญาตเลยคุณผู้ชมเปิดตามเทรนเนอร์วิทนะคะ ภาพของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนี่เห็นไหมเราจะเห็นเลยว่าเป็นเพราะ Delta AOT แต่ว่าปตทมาตอนแรกเขียวอยู่หลักทรัพย์เดียวนะคะ ตอนนี้แบบเริ่มกระพริบเริ่มกระพริบเดี๋ยวเฝ้าด้วยเฝ้าด้วยนะคะ
มีเพื่อน
แล้วก็รวมไปถึง
อ่า
TLI แล้วก็ CPO 5 อันดับช่วยกันค้ำยันอยู่ตอนนี้บวกอยู่
ใช่
2.05 จุดค่ะ แค่นี้เอง
ค่ะ
คุณผู้ชมดูแค่นี้คุณผู้ชมก็จะรู้เลยว่าเนี่ยเวลาที่ฟังรายการหุ้นต่างๆเขารายงานเขาก็รายงานแบบนี้แหละ
ใช่เรารู้ได้ยังไงก็รู้จากเครื่องมือเหล่านี้แหละค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเค
ได้ค่ะฝากไว้ด้วยกับอีกหนึ่งฟีเจอร์จาก Finansia Hero นะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ